อย่างเช่นโรคโควิดมันเกิดขึ้นนะโรคโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นใช่ไหม ถ้าอยากจะหา วัคซีนมาฉีด กฎหมายเขาไม่ให้ เอายาที่เราจะทดลองไปทดลองกับคนมันจะต้องทดลองกับสัตว์ ก็เอาเชื้อที่มันเป็นโคโรนาเนี่ยเอาไปฉีดใส่ลิงเอาไปฉีดใส่กระต่ายเอาไปฉีดใส่หนู ไม่รู้ว่าตายกี่ล้านตัวนะถึงจะได้มีวัคซีนขึ้นมา แล้วถึงมาเอาทดลองกับมนุษย์แล้วพวกเราก็ฉีดคนละเข็มสองเข็มเนี่ย ถามว่าถ้าไม่เอาสัตว์ไปทดลองนั่น ได้ไหม ได้แต่ว่ามนุษย์ต้องตาย นี่คือ ใจอยากจะอุเบกขานะไม่อยากจะไปเบียดเบียนมันเลย แต่กฎหมาย เขาบังคับให้ต้องไปเบียดเบียนอย่างนั้นเขาไม่ให้ทดลองกับคนเป็นเบื้องต้นจะต้องทดลองกับสัตว์ก่อน เราจะบอกว่าโอ๊ยเกิดมาเราไม่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ใช่เราไม่ได้ฆ่าเองแต่ว่าเราเป็นต้นเหตุของการฆ่าทุกคนเลย คนถ้าคนเคยปวดหัว ไปซื้อยาแก้ปวดมาเนี่ย เอามาเอามากินแล้วก็แก้ปวดได้ เรามีส่วนในการที่ วิทยาศาสตร์การแพทย์เขาไป เอาตัวยาทดลองยาแก้ปวดหัวนั่นแหละ กว่าจะทดลองได้ลิงตายไปกี่ตัวกระต่ายไปกี่ตัว หนูทดลองตายไปกี่ตัวเป็นล้านตัวกว่าจะได้ยา มาให้เรากิน เพราะฉะนั้นการทำบุญเดือนสิบวันนี้เป็นการทำบุญที่ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงก็คือเป็นการสละให้เจ้ากรรมนายเวรที่เราไม่ได้เจตนาที่เราจะไปเบียดเบียนเขานี่แหละ แต่ว่าเพราะกฎหมายมันทำให้เรา ต้องอคติ คือจะต้องเอาสัตว์มาทดลองอย่างเดียวอ่ะ นี่เห็นไหมธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นแบบนี้ อ้าวทีนี้ คำแนะนำที่เนี่ย ความคำใช่ไหมสระอำมันก็ยังเป็น ฝ่ายของแม่กอกาอยู่ นอแอแนะนออำนำทอยทีทีมีเอกที่ถ้าใส่วรรณยุกต์ก็ยังเป็นเรียกว่าแม่กอกาอยู่เพราะคำจำกัดความก็คือถ้าหากว่าไม่มีไอ้ตัวพวกนี้ไปอยู่ข้างหลัง จะเรียกว่าแม่กอกาทั้งหมด แล้วเข้าใจไหมที่นี้ว่า อุเบกขาธรรมเนี่ยมันมันเรียกร้องหากฎระเบียบที่เขียนแล้วไม่คลุมเครือ ถ้ากฎระเบียบไหนที่เขียนแล้วคลุมเครืออันนั้นก็คือเป็นกฎระเบียบที่ตั้งธงไว้เพื่อจะ เปิดทางไว้ ให้อคติได้ทำงาน ถ้าหากว่ากฎระเบียบไหน ที่เขียนแล้วไม่คลุมเครือชัดเจนอันนั้นเขาเรียกว่าเป็นกฎระเบียบที่ ป้องกันไม่ให้อคติเกิดขึ้นเช่น นักกีฬาใช่ไหมที่เขาไปแข่งกัน กรรมการที่ตัดสินกีฬาที่ไม่สามารถใช้อคติได้เลยเนี่ย มีเยอะนะ อยากจะอคติ แต่จำเป็นต้องอุเบกขาเพราะกฎระเบียบบังคับไว้เช่นกีฬาสนุกเกอร์ ถามว่ากรรมการมีสิทธิ์ที่จะไป อคติ ช่วยฝ่ายหนึ่งแล้วก็ไม่ช่วยฝ่ายหนึ่งไหมไม่มีทางเพราะว่าสองคนเขาแข่งกัน เขามีกฎเขามีคะแนนรับคะแนนอย่างชัดเจนอย่างที่สองยกน้ำหนัก น้ำหนักมันเท่ากัน ตกลงกันแล้วคนน้ำหนักเท่านี้ น้ำหนักที่จะยกมันเท่านี้ยกขึ้นเวลาเท่าไหร่แล้วก็กดให้คะแนนกรรมการที่ดูอยู่นั่นโอ๊ย คนนักกีฬาประเทศนี้นะ เราไม่อยากจะให้เลยแต่ว่ามันทำไม่ได้มันต้องอุเบกขาอุเบกขาโดยกฎหมายโดยกฎระเบียบของสังคมที่เขา ออกให้เรา นี่สำคัญมากถ้ากฎไหนสังคมไหนที่เขียนกฎหมายคลุมเครือให้มันตีความได้ ครอบจักรวาลอันนั้นแหละก็คือเป็นกฎหมายที่มีเกิดขึ้นจากเจตนารมณ์ที่ใส่อคติเข้าไปตั้งแต่เบื้องต้น ถูกต้องไหม ฟันธงลงไปได้ไหมข้อนี้ว่าอคติสำคัญที่สุด และก็สิ่งที่จะมา ป้องกันไม่ให้อคติเกิดขึ้นก็คือหนึ่งในใจเราสองกฎระเบียบที่ไม่คลุมเครือ เอาอีกข้อหนึ่ง เทนนิส เทนนิสเนี่ยก็คณะกรรมการเนี่ยต้องอุเบกขานะอยากจะช่วยแต่ไม่รู้จะช่วยยังไง ยกเว้นไว้แต่ว่าถ้าแข่งกันได้ระดับประเทศเนี่ย ให้ทีมงานพานักกีฬา ขับรถหลงทาง ให้มาถึงสนามซ้อมช้าเท่านั้นเองที่สามารถใช้อคติได้นอกนั้นถ้าลงสนามแข่งขันแล้วไม่มีทาง ปิงปองก็เหมือนกัน แต่ให้ระวังไว้ให้ดีๆว่าพวกที่ใช้อคติ เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะก็คือกีฬาฟุตบอลกับกีฬา มวย ถ้านักมวยเนี่ยถ้าแข่งโอลิมปิกก็ดีแข่งอาเซียนอะไรก็ดีเนี่ยถ้านอกได้นอกเลยถ้าเจอกับเจ้าภาพ <laughs> ถูกต้องไหมฟันธงไหม เออมันต้องฟันธงได้สิ คำสอนพระพุทธเจ้ามีทั้งเตือนมีทั้งแนะนำมีทั้งให้ค่อยลดให้เบาบางลงไปมันเป็นแบบนี้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นปัญหาไดเลม่าไง ไดเลม่าก็คือสภาวะที่เหนือหนีเสือป่าจระเข้ ไม่อยากจะเบียดเบียนสัตว์ใช่ไหมเราอยากจะเบียดขาเราไม่อยากจะใช้อคติเลยเพราะสงสารมันได้แต่ถ้าหากว่าไม่เบียดเบียนสัตว์คนตายทั่วโลก จะเลือกคนหรือเลือกสัตว์ เรียกว่าสภาวะที่หนีเสือปะจระเข้ ถ้าพระอาจารย์อยากจะสบาย อยากจะไปเที่ยวที่ไหนก็ได้อย่าบวชถ้าบวชมาแล้วต้องทิ้งตัวนั้นพระพุทธเจ้าเหมือนกันถ้าหากว่าอยากจะเป็นพระศาสดาเอกของโลกต้องออกบวชนะทิ้ง ไอ้ปราสาทสามฤดูทิ้งมานะสนมกำนันห้าร้อยทิ้งนะ พระองค์เจอมาก่อนแล้ว ปัญหาไดเลม่า อคติ กับอุเบกขา มันจะเกี่ยวข้องกับไดเลม่าตัวนี้ ในชีวิตของเราเจอไดเลม่าตลอดเลยคุณโยม เอานะสรุปวันนี้เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไป คำสอนของพระพุทธเจ้า ไปได้ยินที่ไหนกันแล้วแต่ถ้าบอกว่าบังคับนี่ไม่ใช่ต้องเป็นคำแนะนำที่ไม่เอาสวรรค์มาฉกไม่เอานรกมาขู่บอกบอกสิ่งที่มันมีความสุขความเจริญของชีวิตก็คือบอกทางสวรรค์ สิ่งไหนที่มันจะมีความสุขความเจริญแล้วก็ไม่ได้ไม่เอานรกมาขู่ก็คือว่าเอ้ยอย่าทำนะตกนรกนะอย่างนี้ไม่มีมีแต่บอกว่าถ้าเธอทำแล้วเธอจะได้ผลอย่างนี้อย่างนี้ เธอจะทำหรือไม่ทำก็ไม่เกี่ยวกับเราตถาคตใช่ไหมล่ะพุทธเจ้าพุทธเจ้าจะสอนแบบนี้เพราะพุทธองค์นั้นเปรียบตัวเองว่าเป็นเสมือนหมอ หมอบอกว่าเออถ้าหากว่าพวกเธอสูบบุหรี่นะสูบกัญชานะ กินยาบ้านะเดี๋ยวมันจะทำลายสุขภาพนะ ถ้าพวกนั้นบอกว่าเอ้ยหมอไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่เราผมจะเชื่อหมอทำไมหมอก็ไม่ได้ว่าอะไรเอาคนออกไปคนอื่นเข้ามาก็แนะนำคนอื่นต่อไอ้คนที่ไม่เชื่อมันก็ไปทำตายด้วยตัวเขาเขาเองไม่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าไม่เกี่ยวกับคำสอนของพระพุทธเจ้า สรุปคลิปที่แปดเอาตัวนี้ไปฝึก ว่าเวลาเราอ่าน <laughs> เราตัดตัดออกมาอย่างนี้เสียก่อน ก็คือไม่เอาไม่เอาถูกเอาผิดกันนะก็คือตัดให้อ่านออก เพราะตอนที่เราจะไปแนะนำลูกหลานเราเนี่ยเราก็ต้องตัดออกมาแบบนี้แล้วพอเอามันประกอบเข้ามาปุ๊บเราค่อยตัดสระอะสระอาอะไรออก นี่คือหลักการสอนควบคู่กับหลักทางพระพุทธศาสนาวันนี้ก็จบที่คำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ข้อบังคับแต่ว่าเป็นคำแนะนำพระองค์ไม่เคยเอาสวรรค์มาฉกเอานรกมาขู่ ในคำสอนของพระพุทธเจ้า